อริษาสัทธรรม อริษาสัทธรรม ศัตรูเงียบในใจมนุษย์ ในพระไตรปิฎก พระพุทธองค์ตรัสถึงสิ่งหนึ่งที่น่าสะพรึงกลัวที่สุด ไม่ใช่ปีศาจ ไม่ใช่ผี ไม่ใช่มารภายนอก แต่เป็นศัตรูภายในที่กัดกินใจมนุษย์มาตั้งแต่เกิดจนตาย ท่านเรียกว่า อริษาสัทธรรม ธรรมอันเลวร้ายที่จะทำลายความเจริญ ทำลายบุญ ทำลายปัญญา ทำลายชีวิตจากภายใน ทุกวันนี้มนุษย์มากมายล้มเหลว ไม่ใช่เพราะคนอื่นทำร้าย แต่เพราะตัวเองแพ้ต่อมารในใจ วันนี้ผมจะพาทุกท่านเดินเข้าสู่โลกภายใน สำรวจอริษาสัทธรรมทีละตัว เห็นมัน พ้นตัวมัน จับมัน ดับมัน ตามแนวทางของพระพุทธองค์ นี่คือการเดินทางยาว หนึ่งร้อยยี่สิบ นาทีของความจริง ความเงียบ ความกล้าหาญในจิตใจมนุษย์ ความหมายของอริษาสัทธรรม ตามพระไตรปิฎก อริษาสัทธรรมแปลว่า ธรรมฝ่ายต่ำที่ทำให้เสื่อม หรืออกุศลธรรมที่กัดกินบุญและคุณธรรมจากภายใน พระพุทธเจ้าตรัสชัดว่า อริษาสัทธรรมย่อมนำผู้ประมาทไปสู่ความพินาศเหมือนสนิมกินเหล็ก เพราะเหล็กสนิมไม่ได้มาจากภายนอก มันเกิดจากตัวเหล็กเอง กิเลสก็เช่นกัน มันเกิดจากเราแล้วทำลายเรา อริษาสัทธรรมมีหลายประเภท แต่แก่นแท้อยู่ที่โลภะ โทสะ โมหะ ซึ่งแตกแขนงเป็น มานะ ทิฏฐิผิด ความประมาท ความเกียจคร้าน ความริษยา ความตระหนี่ ความหลงผิดในตน ความเพลินในกาม ความอยากเอาชนะ ความโกรธอาฆาต และอีกมากมายที่ฝังอยู่ลึกจนมนุษย์ส่วนใหญ่ไม่เคยเห็น เป้าหมายของภาคนี้คือ รู้จักมัน เห็นชื่อมัน เพราะการรู้ชื่อศัตรูคือหนึ่งในวิธีเอาชนะศัตรู อริษาสัทธรรมสิบประการตามลำดับลึก ต่อไปนี้คือการลงลึกทีละตัวแบบเข้มข้น หนัก และตรงตามคำสอน หนึ่ง โลภะ ความอยากได้แบบไร้ขอบเขต โลภะในพระไตรปิฎกไม่ใช่แค่ความอยาก แต่คือไฟเผาจิตที่ไม่รู้จักพอ พระพุทธเจ้าตรัสว่า โลภะเป็นรากเหง้าแห่งทุกข์ทั้งปวง คนโลภจะไม่มีวันอิ่ม ได้ล้าน อยากสิบล้าน ได้สิบล้าน อยากร้อยล้าน จนชีวิตเหมือนเดินในทะเลที่ไม่มีฝั่ง สอง โทสะ ไฟโกรธที่เผาผู้ครอบครองก่อนเสมอ โทสะคืออริสาสัทธรรมที่รุนแรงที่สุด พระพุทธองค์ตรัสว่า ผู้โกรธย่อมฆ่าคุณความดีได้ในชั่วพริบตา โทสะทำให้มนุษย์ พูดผิด ทำผิด คิดผิด และสร้างบาปมหันต์โดยไม่รู้ตัว สาม. โมหะ ความหลง ลุ่มหลง โมหะเป็นมารที่อันตรายที่สุด เพราะคนที่มีโมหะไม่รู้ว่าตนกำลังหลง การหลงคิดว่าของไม่เที่ยงเป็นของเที่ยง การหลงว่าตนเองสำคัญ คือรากของทุกการหลงผิดในโลกนี้ สี่. มานะ ความถือตัวทะนงตน มานะทำให้มนุษย์ยกตนข่มผู้อื่น ไม่รับฟัง ไม่ก้มดูความจริง พระพุทธองค์ตรัสว่า ผู้ยกตนย่อมตกต่ำโดยไม่รู้ตัว ห้า. ทิฏฐิผิด ความเห็นผิด คืออันตรายที่สุด เพราะทิฏฐิผิดนำไปสู่กรรมผิด ท่านตรัสว่า ทิฏฐิผิดคือเงื่อนมัดสัตว์ไว้ในวัฏฏะ หก. ความประมาท มูลเหตุสู่ความตาย พระพุทธองค์ตรัสว่า ความไม่ประมาทเป็นทางไม่ตาย ความประมาทเป็นทางแห่งความตาย คนประมาทสูญเสียชีวิตดีๆ ทั้งๆที่ยังมีลมหายใจอยู่ เจ็ด. ตัณหา ความทะยานอยากเกินควร ทำให้วิ่งไล่ตามสิ่งที่หวังจะเติมเต็มจิต ทั้งที่มันเติมไม่เต็ม แปด. ความริษยา ใจที่ทนเห็นความสุขคนอื่นไม่ได้ จิตประเภทนี้ทำลายตัวเองก่อน เพราะจิตที่เปรียบเทียบย่อมไม่พบความสุข เก้า. ความตระหนี่ ใจที่คับแคบ ในพระไตรปิฎกเรียกว่า มัจฉริยะ คนตระหนี่ไม่สามารถเติบโตทางจิตวิญญาณได้เลย สิบ. อุปาทาน การยึดมั่นถือมั่น ยึดตัวตน ยึดความคิด ยึดความถูกของตน และยึดสิ่งที่ไม่เที่ยงว่าเที่ยง ทุกอย่างนี้คือโซ่ตรวนที่มัดจิตไว้ในทุกข์ กลไกการทำงานของอริสาสัทธรรม ในภาคนี้เราจะเห็นเบื้องหลังว่ากิเลสเกิดอย่างไร แข็งแรงอย่างไร และทำไมคนทั่วไปเอาชนะไม่ได้ หนึ่ง. มันเกิดจากผัสสะสัมผัส ตาเห็น หูได้ยิน จมูกลิ้นกายใจ ทันทีที่กระทบ จิตจะตีความอย่างรวดเร็ว แล้วโลภะโทสะโมหะจะกระโดดออกมาทันที เว้นแต่ว่ามีสติดักไว้ก่อน สอง. มันเติบโตจากความไม่รู้ อวิชชาคือเชื้อเพลิงของอริสาสัทธรรม คนไม่เห็นความจริงของชีวิต จึงเชื่อกิเลสเหมือนเชื่อเพื่อนสนิท สาม. มันพลังมากตอนใจอ่อนแอ ตอนเหนื่อย ตอนเหงา ตอนเครียด ตอนผิดหวัง ตอนใจไร้สติ อริสาสัทธรรมจะโผล่มาแรงที่สุด สี่ มันใช้ความคุ้นเคยเป็นอาวุธ นิสัยเดิมๆ อารมณ์เดิมๆ การคิดแบบเดิม คือเหตุผลที่คนดีต้องแพ้มารในใจ ห้า มันอยู่ลึกกว่าเหตุผล กิเลสไม่ได้อยู่ที่ความคิด แต่ซ่อนที่ความรู้สึก ถ้าไม่เจอราก อภิปรายยังไงก็ไม่ชนะ วิธีดับอริสาสัทธรรมตามพระพุทธองค์ ภาคสุดท้ายคือการปฏิบัติจริง พาออกจากอ้วกกิเลส เข้าถึงความสงบตามแนวทางพุทธ หนึ่ง สติปัฏฐานสี่ วิธีการดับกิเลสที่ตรงที่สุด ระลึกรู้อยู่ในกาย เห็นเวทนา จับอารมณ์ในจิต เห็นธรรมที่เกิดและดับ เมื่อสติจับจิตได้ทัน กิเลสจะเกิดไม่ได้เต็มที่ เหมือนงูไม่มีพิษ เหมือนไฟไม่มีเชื้อ สอง การพิจารณาอนิจจัง ทุบกิเลสให้แตก กิเลสเกิดจากความยึด ยึดเพราะคิดว่าเที่ยง แต่เมื่อเห็นทุกอย่างเกิดดับ จิตจะปล่อยวางเอง สาม สมถกรรมฐาน ทำจิตให้สงบ เมื่อจิตสงบ โทสะจะอ่อน โลภะจะเบา โมหะจะลด เพราะกิเลสต้องการจิตที่ฟุ้งจึงจะโต สี่ การเจริญเมตตา ล้างไฟโทสะโดยตรง พระพุทธองค์ตรัสว่า เมตตาเป็นธรรมที่เผาผลาญความโกรธได้ดีที่สุด ห้า อนัตตสัญญา วิธีตัดความหลงในตัวตน เห็นเหตุปัจจัยของร่างกายและจิตใจ ไม่ใช่เรา ไม่ใช่ของเรา ความถือตัวมานะ ทิฏฐิจะสลายไปเอง บทสรุปปิดท้าย เสียงดนตรีสงบลึกเหมือนวัดป่า อริสาสัทธรรม ไม่ใช่สิ่งที่ต้องกลัว แต่เป็นสิ่งที่ต้องรู้เท่าทัน เพราะศัตรูที่อยู่ภายใน เราเอาชนะด้วยสติ ด้วยปัญญา ด้วยความเพียร กิเลสไม่ใช่สิ่งผิด มันเป็นธรรมชาติที่มีอยู่ในทุกชีวิต แต่พระพุทธองค์ทรงสอนว่า มนุษย์สามารถก้าวพ้นมันได้ ด้วยการรู้มัน เห็นมัน เข้าใจมัน ไม่ใช่หนี ไม่ใช่เกลียด แต่รู้เท่าทัน จงจำคำนี้ไว้ รู้ทันก่อนกิเลสเกิด คือชนะแล้วครึ่งหนึ่ง รู้ทันขณะกิเลสเกิด คือชนะเต็มหนึ่ง รู้ทันแม้กิเลสดับแล้ว คือผู้มีปัญญา ขอให้ธรรมรักษาใจท่าน ให้แสงภายในสว่างขึ้นทีละน้อย จนวันที่ท่านเห็นว่า ความสงบอยู่ในตัวเองตลอดมา